วินนี่ก็พาทุกคนมาอยู่กันที่ร้านบ้านส้มตำสาขาพระนั่งเกล้านั่นเองค่ะ เขาไม่ได้มีแบบแค่เมนูส้มตำเมนูเดียวนะ เขามีแบบเมนูหลากหลายมากๆเลยนะคะทุกคน เรามาต่อกันที่กุ้งสดดีกว่าค่ะคือแบบเมนูนี้เป็นเมนูโปรดวินมากๆเลยนะคะทุกคน นัวมากแล้วกุ้งเขาเนี่ยเด้งสดสดสดมากๆชิ้นใหญ่ด้วยทุกคนหอยอร่อยอ่ะต้องกินรวมกันนะมันจะแบบ ความฟินมันจะอยู่ตรงนี้แบบกินรวมกันอร่อยมากอ่ะคือหอยนางรมก็สดไม่อร่อยจริงคิ้วไม่ชนกันแน่นอนค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับวินนี่ในรายการนู๋หิว รายการที่จะพาทุกคนไปกินอาหารสตรีทฟู้ดอร่อยๆกันนะคะ และวันนี้เนี่ยวินนี่ก็พาทุกคนมาอยู่กันที่ร้านบ้านส้มตำสาขาพระนั่งเกล้านั่นเองค่ะ ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าร้านบ้านส้มตำแต่ว่าจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้มีแบบแค่เมนูส้มตำเมนูเดียวนะเขามีแบบเมนูหลากหลายมากๆเลยนะคะทุกคนจะอร่อยจะเด็ดแค่ไหนเนี่ยตามวินนี่ไปดูกันดีกว่าค่ะทุกคน สำหรับการเดินทางมาร้านบ้านส้มตำสาขาพระนั่งเกล้าใช้ถนนรัตนาธิเบศร์ฝั่งขาเข้ากรุงเทพมุ่งหน้าสะพานพระนั่งเกล้าให้กลับรถที่ใต้สะพานเลยค่ะกลับรถมาแล้วเนี่ยให้เลี้ยวเข้าซอยบ้านไซม้าทางซ้ายมือตรงมาเรื่อยๆประมาณ1 กิโลเมตรก็จะเจอร้านอยู่ทางด้านซ้ายมือเลยค่ะ และเมนูที่วินนี่สั่งก็ได้มาเสิร์ฟที่โต๊ะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนมีถึง5เมนูด้วยกันเลยนะคะแต่ละอย่างเนี่ยน่ากินมากๆมาดีกว่าค่ะเดี๋ยววินจะมาแนะนำแต่ละเมนูให้ทุกคนได้ดูกันเลยเริ่มที่เมนูแรกเลยนะคะทุกคนเมนูแรกก็จะเป็นตำไหลบัวกุ้งสดนะคะคือแบบไหลบัวเขาเนี่ยน่ากินมากๆส่วนเมนูที่2นะคะก็จะเป็นต้มแซ่บเนื้อเปื่อยนะคะทุกคนกลิ่นคือแซ่บสุดๆเลยค่ะทุกคนแล้วก็เมนูที่3ของเราก็จะเป็นตำหอยนางรมนะคะส่วนเมนูที่4เนี่ยเขาบอกเลยนะคะว่าเป็นเมนูใหม่ของทางร้านเลยนะคะก็จะเป็นหมูสามชั้นทอดน้ำปลาค่ะก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดกินควบคู่กันไปแล้วก็เมนูที่5นะคะก็จะเป็นลาบปลาหมึกไข่นะคะน่ากินมากๆมาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนมาที่เมนูแรกนะคะก็จะเป็นเมนูตำไหลบัวกุ้งสดนะคะ เอาไหลบัวเป็นอย่างแรกเลยโอ้ยตื่นเต้นนะ อันนี้คืออะไร ไหลบัวเขาคือแบบชิ้นใหญ่แล้วก็ชุ่มมากๆอร่อยมากกรอบมากๆเลยทุกคนไม่รู้จะได้ยินไหม น้ำส้มตำเขาแบบเข้มข้นดีมากๆก็คือเผ็ดเริ่มเผ็ดแล้ว เรามาต่อกันที่กุ้งสดดีกว่าค่ะคือแบบเมนูนี้เป็นเมนูโปรดวินมากๆเลยนะคะทุกคน มันแซ่บ อร่อยมากทุกคนคือแบบว่ารสชาตินะคะมันจะแบบนัวมากแล้วกุ้งเขาเนี่ยเด้งสดสดสดมากๆชิ้นใหญ่ด้วยทุกคนโอ้ยอร่อยอ่ะส่วนน้ำส้มตำก็จะมีความนัวแล้วก็เผ็ดนำนะคะมันแซ่บมากทุกคน ใครที่ชอบทานเผ็ดๆนะคะวินแนะนำเป็นเมนูนี้เลยนะคะเพราะมันแบบเผ็ดได้ใจมากๆค่ะทุกคนมาดีกว่าวินจะมากินคู่กับข้าวเหนียวถ้าแบบใครมากินส้มตำแล้วไม่มีข้าวเหนียวเนี่ย ไม่ได้นะ นี่นะคะทุกคน จิ้มไปเลย คือจริงๆก็อยากใช้มือแหละแต่ซ่อมก่อน อร่อยอร่อยข้าวเหนียวเขาก็คือแบบดีมากมันจะร้อนๆแล้วกินคู่กับน้ำส้มตำคือแบบโอ๊ยหยุดไม่อยู่ นี่นะคะวินก็ตักคำใหญ่ๆไปเลยเดี๋ยวทุกคนจะไม่เชื่อว่าวินเนี่ยอร่อยจริงๆนี่นะคะ อร่อยมาก น้ำตาจะไหลทุกคนไม่เผ็ดนะอร่อย และเมนูที่2ของเราก็จะเป็นต้มแซ่บเนื้อเปื่อยนะคะทุกคนกลิ่นคือแบบ หอมฉุยมาดูกันดีกว่าค่ะทุกคนว่าข้างในเนี่ยจะมีอะไรบ้างอันนี้คือวินสั่งแบบว่ารวมเครื่องในมาด้วยนะอันนี้ก็จะเป็นผ้าคีริ้วนะคะเขาเรียกกันแบบนั้นโอเคส่วนอันนี้ก็จะเป็นม้ามนะคะทุกคนน่ากินมากเลยอะ และนี่ก็คือพระเอกของเรานะคะเป็นเนื้อเปื่อยที่เราสั่งมานะคะทุกคน อร่อยมากอร่อยแบบ เนื้อคือละมุนเวอร์แบบละมุนละมุนมากๆส่วนรสชาติเนี่ยคือแบบว่าขอชิมอีกสักนิดนึง รสชาติเขามีความเปรี้ยวนำขึ้นมานะคะแล้วก็มีเผ็ดเผ็ดนิดๆอร่อยมากทุกคนไม่อร่อยจริงเนี่ยคิ้วไม่ชนกันนะคะทุกคนแล้วก็วินจะมาลองอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เป็นเครื่องในก็คือม้ามนั่นเองส่วนตัววินอ่ะไม่เคยกินเลยนะลองดีกว่า ม้ามนะคะวินก็จะมารีวิวว่าคือรสชาติที่วินกินเนี่ยมันจะมีความแบบว่ารู้สึกว่าเหมือนตับนะแต่ว่าเนื้อของม้ามเนี่ยมันจะเปื่อยกว่าแล้วมันก็จะมีความแบบเคี้ยวง่ายมากกว่าแต่ว่าไม่มีกลิ่นคาวเลยนะคะทุกคนอร่อยมากกินกับน้ำซุปเนี่ยคือเข้ากันมากๆ และเมนูที่3ของเรานะคะก็จะเป็นตำหอยนางรมนั่นเองคือแบบว่าหอยนางรมเขาเนี่ยชิ้นใหญ่มากๆทุกคน ตาหายแล้วล่าสุดอร่อยมากทุกคนสดมากๆแล้วก็แบบว่าชิ้นใหญ่ไม่เคยเจอแบบส้มตำร้านไหนที่แบบหอยนางรมเขาชิ้นใหญ่ขนาดนี้เอาจริงๆปะเราต้องกินกับข้าวเหนียวเหมือนเดิม มันจะได้เข้ากันนี่นะคะทุกคนคือวินอยากกินคำใหญ่ๆก็ข้าวเหนียวอ่ะต้องจุกๆไปเลยเราต้องเอาข้าวเหนียวไว้ข้างล่างแล้วก็ซดน้ำหน่อยแล้วก็เอามะละกอวางไว้ข้างบนตบท้ายด้วยหอยนางรมนี่โอ้โหน่ากินนะมองแค่นี้ยังน่ากินเลย นี่กินอร่อยหรือถูกหวยวะเนี่ยอร่อยมากอะ ต้องกินรวมกันนะมันจะแบบ ความฟินมันจะอยู่ตรงนี้แบบกินรวมกันอร่อยมากอะคือหอยนางรมก็สดน้ำก็คือแบบมีความนัวมีความเข้มข้นความเผ็ดอะเริ่มมาแล้วแล้วก็กรอบดีๆเนี่ย หิวแล้วสิมาร้านบ้านส้มตำนะคะเมนูนี้เนี่ยต้องโดนจริงๆทุกคนมันแซ่บมันเผ็ดมันดื้อมากๆเลยทุกคนเป็นเมนูที่ทุกคนห้ามพลาดเด็ดขาดและเมนูที่4ของเรานะคะก็จะเป็นหมูสามชั้นทอดน้ำปลานั่นเองนะคะทุกคนเขาก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้ด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยวคำแรกเนี่ยเราจะมาลองกินกันแบบว่าไม่จิ้มก่อน ตอนนี้คือคิ้วไม่ขมวดตาโทแทนแล้วทุกคน คือแบบแรกคือจะคิดว่าแบบว่ามันจะเหนียวกว่านี้ทุกคนแต่ว่ามันไม่เหนียวมันนุ่มมากอะคือแบบถ้ามีแบบให้ลองชิมได้จะส่งไปให้ลองอร่อยอะทุกคนเคย get feel แบบปลาบปลื้มจนแบบน้ำตามันจะไหลปะมีอยู่จริงนะไม่ได้โม้นะชิ้นต่อไปเราจะมาจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดกันดีกว่าค่ะวินว่าต้องอร่อยมากแน่ๆ ทุกคน จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดคือมันเข้ากันได้แบบ งงอะว่ามันเข้ากันได้ไงแต่มันอร่อยมากเข้ากันแบบได้ดีมากทุกคนต้องลองนะอันนี้คือแบบ ปลาบปลื้มมากเลยอ่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะทุกคนแบบว่ามันมีความเปรี้ยวๆอยู่แล้วเนาะแล้วก็พอมากินเข้ากับหมูกรอบเนี้ยมันเข้ากันแบบได้ลงตัวมากๆเลยทุกคนมันละมุนแบบ ละมุนมากแล้วเนื้อสามชั้นเขาก็คือแบบหนานุ่มมากๆแต่คำต่อไปนะคะวินจะมากินรวมเลยกินกับเป็นน้ำส้มตำแล้วก็ข้าวเหนียวนะคะทุกคนเพราะว่าคำที่เรากินรวมไปคือแบบว่ามันฟินมาก ที่วินเลือกกินคำโตขนาดนี้นะคะเพราะว่ากินคำเล็กๆมันไม่สะใจนะคะทุกคนต้องกินคำใหญ่ๆไปเลยนี่เขาจะได้รู้ว่าเราอร่อยจริงๆ ทุกคนค่ะเมื่อกี้วินกินรวมกันไปนะคะเอาหมูสามชั้นทอดน้ำปลาเนี่ยกินคู่กับน้ำส้มตำคือแบบดีมากอร่อยมากแล้วคือแบบว่าคำใหญ่คำโตๆคือแบบว่ามันฟินมากเลยนะคะใครมาทานที่ร้านบ้านส้มตำเนี่ยนะคะคืออยากให้สั่งเมนู2เมนูเนี้ยมาคู่กันเลยเพราะว่าน้ำส้มตำเขาเนี่ยกินกับเมนูอันไหนก็อร่อยจริงๆค่ะทุกคนและเมนูที่5นะคะที่วินสั่งมาก็จะเป็นลาบปลาหมึกไข่นั่นเองนะคะทุกคนเรามาชิมกันดีกว่า นี่นะคะทุกคนเมื่อกี้กินน่าจะเป็นส่วนของไข่ปลาหมึกไปทุกคนมันแบบ นิ่มนุ่มละมุนลิ้นมากอร่อยมากกินคู่กับแตงกวาคือที่สุดแล้วค่ะทุกคน ดีมากรสชาติของเขาจะมีความแบบว่าเผ็ดๆแบบซ่าๆความลาบแหละขึ้นมาเลยอร่อยมากๆเลยทุกคนเป็นอีกเมนูที่ถือว่าแบบต้องสั่งปลาหมึกคือดีมากทุกคน หนูว่าหนูน่าจะหิวจริงจังแล้วแหละ ไม่อร่อยจริงคิ้วไม่ชนกันแน่นอนค่ะทุกคน และสำหรับร้านบ้านส้มตำสาขาพระนั่งเกล้านะคะ ทุกคนอร่อยทุกเมนูจริงๆค่ะวินสั่งมา 5 เมนูเนี่ยนะคะ คืออร่อยทุกเมนูเลยสำหรับใครเนี่ยที่แบบว่าเป็นสายทานเผ็ดๆแซ่บๆเนี่ยอยากให้มาลองกันที่ร้านนี้จริงๆค่ะ อร่อยมาก และในวันนี้ก็หมดเวลาของวินนี่แล้วนะคะ ในเทปหน้าเนี่ยวินนี่จะพาทุกคนไปกินอะไรอร่อยอีก อย่าลืมตามวินนี่ได้ใหม่ในรายการนู๋หิว ทางช่อง RUSH Stories ผ่านกล่อง 3BB GIGATV ที่นี่ที่เดียวค่ะ